Hi everyone, let me just start introducing myself. My name is Winchawari.
My name is Tanisha Net Im.
My code of group E N zero zero four.
Today, we going to talk about solar power trash compactor.
It's a problem for most people with society today is not well managed.
เครื่องกลั่นน้ำโดยใช้หลักการควบแน่นจากพลังงานแสงอาทิตย์ครับ
จึงใช้แผ่นอะคริลิกไม่ใช้สังกะสีใช้เมทัลชีทใช้อะไรอย่างนี้ เหตุผลใดจึงเลือกใช้อะคริลิก ซึ่งมันเป็นพลาสติกใช่ไหมอะคริลิกอ่ะ
ค่ะ
แล้วมันจะมีผลเสียไหมอย่างเช่นความร้อนมันระเหยลงมาแล้วมันมันจะเจือปน มันจะเจือปนเป็นเชื้อ
ที่ใช้ทางอุตสาหกรรมทั่วไปอยู่แล้วค่ะ สามารถใช้ได้โดยไม่มีสารเจือปนตกลงมาด้วยค่ะ
ข้อหนึ่งควรจะมีหรือไม่
มีค่ะ
ถ้าจะมีก็ไปปรับให้มันมีเหมือนกันนะลูกนะ ถ้าจะมีก็ไปปรับ
ค่ะ
คือเป็นการกระทบกับ อุณหภูมิที่มันต่ำลงแล้วทำให้ควบแน่นกลายเป็นเป็นหยดน้ำใช่ไหมคะ อันนี้คือหลักการควบแน่นนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องใช้ทั้งสองคำทั้งการระเหยและการควบแน่นนะคะ